ชนะคนอื่นตั้งร้อยตั้งพันจะมีประโยชน์อะไร ผู้ใดชนะตนเองได้ ผู้นั้นชื่อว่าชนะสงครามอันยิ่งใหญ่ เธอจงเป็นยอดนักรบในสงครามนี้เถิด อย่าเป็นผู้แพ้เลย พวกเราชาวไทยทุกคนมาร่วมจิต แผ่เมตตาถวายเป็นพระราชกุศล แด่ในหลวงของพวกเรา ที่พระองค์ทรงครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุข แห่งมหาชนชาวสยามไปพร้อมๆกัน เริ่มต้นเลยนะ สูดลมหายใจยาวๆผ่อนความรู้สึกลงมาที่กลางหน้าอกบริเวณลิ้นปี่ สังเกตความรู้สึกกลางหน้าอกบริเวณลิ้นปี่ไว้ จะมีความรู้สึกคล้ายๆหัวใจเต้น ตึ๊บ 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 อยู่ที่กลางหน้าอกบริเวณลิ้นปี่ ซึ่งเป็นฐานของจิต สังเกตความรู้สึกกลางหน้าอกบริเวณลิ้นปี่ไว้ ใครมีความกังวล ปวดหัว นอนไม่หลับ ให้กลับมารู้สึกที่กลางหน้าอกบริเวณลิ้นปี่ ตลอดทั้งกลางวันและกลางคืน เมื่อกลับมารู้สึกที่กลางหน้าอกบริเวณลิ้นปี่แล้ว ภายในก็จะสงบ จากความกังวลทั้งปวง มีแต่จิตที่ผ่องใส มีเมตตาออกจากจิตภายใน พวกเราน้อมจิต แผ่เมตตาไปทั่วทิศ ไม่มีประมาณ จากจิตกลางหน้าอก แผ่ออกไปทั่วตัว แผ่ออกไปรอบบริเวณ แผ่ออกไปทั่วจังหวัด ทั่วประเทศ อันมีในหลวงของเราเป็นประมุข ผู้ทรงครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม เราขอตอบแทนบุญคุณของแผ่นดิน ที่เราได้อาศัย บรรพบุรุษรักษาเอาไว้ ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ใด เรามารวมกันด้วยจิตภายใน จะเป็นพลังแห่งความรัก ความสามัคคี เมตตาและไมตรี ที่แผ่ไปไม่มีประมาณ เทวดาทั้งสิบทิศ ได้ร่วมอนุโมทนาสาธุการ มหากุศลอันยิ่งใหญ่ ที่พวกเรามาร่วมกันถวายแด่ในหลวงของพวกเรา ด้วยพลังแห่งความรัก ความสามัคคี อันตัวปลวกจอมปลวกรวมพวกก่อ ขนดินเดิมเสริมต่อเป็นปลวกได้ ตัวมันเล็กมันยังรวมร่วมใจกัน ก็จะพลันสำเร็จเป็นจอมปลวกเอ่ย คนเหล่านั้นเอาบ้างเหมือนอย่างปลวก รักษาพ้องรวมพวกเป็นเอกฉันท์ กิจการงานสิ่งใดร่วมใจทำ ก็จะพลันสำเร็จ เสร็จกิจการ เจริญธรรม
ใกล้เวลา เข้ามา ทุกขณะ เอาชนะ ตนได้ในวันนี้ พระสุธา ทั่วลา ต่างยินดี จากวันนี้เตรียมช่วยคน พ้นทุกข์เอ่ย